ระเบิดความมัน ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ชมคอนเสิร์ตรายการพิเศษ พบกับสาวน้อยร้อยงานโชว์ บัวกมลทิพย์ท็อปไลน์ปะทะรถแห่สุดมัน
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะอ่ะบอกฉันและฉันจะให้เธอก็
ที่งานไซโยกแฟร์ณบริเวณใกล้กับเทศบาลน้ำตกไทรโยคน้อย ตระการตาด้วยระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ พบกันแน่นอน ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้กับคอนเสิร์ตรายการพิเศษ สาวน้อยร้อยงานโชว์ บัวกมลทิพย์ท็อปไลน์ปะทะรถแห่สุดมัน ที่งานไทรโยคแฟร์ณบริเวณใกล้กับเทศบาลน้ำตกไทรโยคน้อย รับประกันความมันโดยกฤษณะมงคลชัยกรุ๊ป
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันเปียกปน